English on Tour ร่วม on Tour โดย Isuzu Mu X คุณผู้ชมคะตอนนี้นีน่ามาชมดอกไม้สวยๆ อยู่ที่สวนดอกไม้ดอยตุงค่ะ คำว่าสวนดอกไม้ภาษาอังกฤษเรียกได้ง่ายๆว่า flower garden flower garden สวนดอกไม้ สงสัยนีน่าจะแพ้ละอองเกสรดอกไม้แน่ๆเลยค่ะคำว่าละอองเกสรดอกไม้ภาษาอังกฤษคือ pollen pollen ส่วนคำว่าแพ้ allergic to allergic to ฉันแพ้ละอองเกสรดอกไม้ พูดเป็นภาษาอังกฤษได้แบบนี้นะคะ I'm allergic to pollen I'm allergic to pollen ฉันแพ้ละอองเกสรดอกไม้ และเวลาไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมระวังรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนี้สนุกมากค่ะ ขอบคุณนะคะ Isuzu Mu X สวัสดีค่ะ